อ่า
แล้วเพิ่นเฮ็ดตีนเฮ็ดมืออยู่เลย
ยิ่งแต่แต่ต่อต่อมือเลย
ยิ่งมาตั้งแต่
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ต่องวด
ต้องวดครับ
ค่ะ
จนฮอดมื้อนี้ให้ว่า
ยิ่งมาเลย
อืม
มื้อนี้วันที่สามสิบยังยิ่งนำก็นำแฮงนำเขา
มื้อเช้าก็ยิ่งหนักเลยแม่สมพร
เออแต่คู่มื้อแล้วก็คือบ่เว้าปานนี้เนาะ
เนาะ
ค่ะใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เว้าเอาปู่อัญเชิญเด้อนิมนต์บัดนี้ให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี ปู่เอ้ยงบให้มันได้สร้างให้มันแล้วนำวัดนำวาเพราะว่ากระเบื้องเพิ่นก็มาแล้วเนาะเกียบเออกระเบื้องเพิ่นก็มาส่งแล้วหกสิบกล่องกระเบื้องปูปูนี่ล่ะปูโบสถ์
มาแล้วนะคะค่ะ
ค่ะยังหลายอย่างหลายแนวอยู่ รวมนำกันเนาะ เอฟ ซี อ่ะรวมถวายอาหารการกินกับปู่นำกัน ให้ขอพรนำกันนั่นล่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สิขึ้นไปปรึกษาหารือกับปู่อีกอยู่ให้มันแน่นอน
ค่ะ
<laughs> แม่ครูก็ล้วนเล่คือกันเด้ <laughs> ก็คือกันล่ะกับ เอฟ ซี แม่นบ่
ครับผม
ก็คือกันล่ะฟังคือกันแม่ครูก็หาลางเทื่อมันก็จำบ่ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องมาเบิ่งคลิปเราต้องเบิ่งในคลิปเอา บางเที่ยบางที่มาถามแม่ครูเน้นตัวใดหาลางเที่ยแม่ครูเน้นให้บ่ถูกเนาะเราก็เบิ่งเอาโศกไผโศกมันคือปู่ว่านั่นล่ะ
ค่ะ
เราก็ เว้าเอาละไปบนในใจก็ได้บนบานศาลกล่าวบนในใจก็ได้เราอยากเฮ็ดอยากสร้างนำปู่บนมันบ่ได้มาแม่นบ่ผู้ไกลเพิ่นบ่ได้มาจังซี้นะ เราก็เว้าเอาอธิษฐานเอาอันสำเร็จแล้วเราก็จั่งมาคุยกับปู่จั่งซี้นะ นั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งเอะแต่ว่างวดรู้สึกว่าอันอายุสามแปดสิรั่วหลายงวด
อืมรัวสนั่นเลยครับ
รั่วสนั่นกองสลาก
อือฮึ
สิพกไปนำเด้ปู่สิพกไปกองสลากนำเด้
ครับ
ไอ้ว่าไปก็สิพก พกไปนำว่าซั่นสิขี่รถแดงว่าซั่นไปปู่นั่น
ครับอืม
ครับผม
บ่ยืมไผแล้วรถเจ้าของมีอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
อืม
หอข้ามหมากไปพร้อม
เออห่อคำหมากไปเจ็ดสิบคำอย่าลืมเด้อ
ครับอืม
ให้ว่านางนาคน้อยก็พากันแต่งซะล่ะเรียบร้อยแล้วให้ใส่ถุงยามไว้เรียบร้อยอย่าให้พ่อบอกอีกว่าซั่น
อืม
คำหมากเจ็ดสิบคำว่าซั่นว่า
ครับอืม
นั่นล่ะก็เลยว่าแต่งเตรียมค่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขท้ายรถนี่สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งไข่มดแดงพ่อไสวละระวังให้ดี
ครับ ครับ <laughs>
พ่อใหญ่ไสวระวังให้ดีงวดนี้
<chuckles>
แต่ว่าเราบ่เว้าเด้เราบ่เว้าว่าไข่มดแดงเด้
อืม ครับ
เออแต่ว่าเราว่าเราสิขี่รถรถคันแดงไปเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็สิถือจุดสามแปดไปพร้อมแล้วว่า
ติดตัวไปนำ
เออเอามาดเข้มเต็มร้อยไปเลยเนาะ
<laughs>
สิรั่วไปเลยบ่
ครับครับ ครับ อือ
เอาพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะ
ครับครับ
สัตว์นี้ผู้สุขภาพของผู้ฟ้าผู้หูแก้งตาไกลผู้หูแก้งตาที่จดจ่อมองไกลเข้ามาไว้เด้อปู่เด้ออย่าปิดอย่าบังลูกหลาน ช่วยเปิดกุให้ลูกให้หลานได้ สร้างทางพุทธศาสนาเด้อปู่คันปู่บ่โปรดภัยลูกหลานตายแทงเลยไผมีเงินมีคำสิมาสร้างเด้อปู่มันบ่แล้วเด้อนิมนต์
เออแต่ชั่วชั่วจังคือหรือว่าจังมวนอืมมันยิ่งเสียงวะอืมมาโอเคโอเคได้เลยที่จังคือสามศูนย์ได้กูว่า
อืม
ถือว่าคือกูว่าถูก
อืม
พิจารณาแหวนอีพอดูวันวันขันโอ้ยยกมือกับว่าอะไรหาอะไรภาวะหลายตัว
อืม
มันคือได้หลายตัวจังไหนมันก็ได้ท่อเก่ามันนั่นตัวแม่นว่ามันก็คงเจ็ดสิบคือเก่านั่นตัวมันว่าเกินนี่ได้หรอพ่อกับว่าท่อเก่านั่นตัวว่าได้ว่าอันใหม่ที่ไหนแต่ระวังจุดเท้าแปดพอว่าจังที่เร่ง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 มั่นนะจุดเท้าแปดเร่งมั่นนะของแท้นะไม่ใช่ของปลอมพอว่าจังที่วันนี้วันที่สามสิบพรุ่งนี้ก็ให้ลูกให้หวานได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานทุกขู่ทุกคนแล้วลูกแล้วพอเปิดกูหาแบบเบอร์สิบสี่สิบสี่ขึ้นจอโชว์ไปเลย
อืมขึ้นจอโชว์ความเนาะปู
เร่งแล้ว
สาธุ
นิ่งมันละนิ่งมันละหนึ่งทีนิ่งมันละ
นิ่งแม่น สี่
ร่างมองทำแล้ว
เออลองเบิ่งแม่นางน้อย
ร่างมองทำแล้ว
ปูได้ยินได้แม่นางน้อยลอง
ของแท้แน่นอนพูดน่ะแร่ไว้พ่อที่พ่อจังมันเก่งมากำลังถือเรื่องแร่บาน
อืม
เขาว่าจังไหนก่อนที่งามของก่อนงามเขาแหล่เขาว่าจังไหนก่อนบานี้โอ้ยชัวสิได้ข้าวมึงจักสิบัดใดบาดนี่ว่าฉันว่าฉันฉันก็ได้ดอกจังไรจังไปว่าเกือบใจขาดหาน้องเคสตอนลงอ๋อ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 ไปใจใจขาดมาอืมพระไม่เป็นผู้ว่านะว่ามันคนไหนเอาแหล่เนาะแหล่ธรรมะแหล่เพราะว่าสิฮัดว่าพ่อสิมวนบ่เนาะคือแหล่ให้ลูกให้หลานว่าบ้านนี้อ้าวจังว่าเสียงมันพันแปรทุกเท่าเขาป้าคือเป็นใจใจขาดพวก
อืม แม่นอยู่ปู
อ้าวจังว่าเสียงแท้แม่บินว่าเจ้า โอ๊ยใจขาดคักค่ะ ว่าได้ฟังหรอกผู้ฟังใจขาดก่อน พอเท่าว่าค่ะ เท่าแหล่ถ้าพอว่าท่านว่าเอาถ้าว่าท่าน ลูกหลานที่ใจขาดก่อนว่าท่าน เออเบ้าเอาก็ดีมันจังได้เนาะ ช่วยจะไปแล้วรากเสียงถึงรากเสียงลง เออบ่ว่าหัวมันดอกมันเป็นตะวางาเพิ่นมาลูกเนาะ อืมเอาจังที่ล่ะอืม เอาตามพ่อวางนั่นล่ะกุญแจเบอร์สิบสี่กุญแจเบอร์สิบสี่เท่านั้นเองเปิดในวันที่สามสิบจนถึงวันที่หนึ่งตอนบ่ายสี่โมงจบข่าว ปิดล็อก ปิดล็อก
ปิดล็อกว่ะ
ปิดล็อกนะ
ล็อกความมันออกบาน
งานไหม ถ้าว่าบ่แน่จริงเจอแน่เจอจุดสามแปดแน่
สามแปด
เจอแน่เจอแน่
ยังเจออีก
เพราะว่าพกปืนไปด้วย
ต้อง ต้องพกตลอดนะปู
พกไปด้วยไปไหนไปด้วย
พกไปด้วยอืม
เออขี่รถแดงไปก็ยังพกไปเลย
อืม
ม้าแดงพ่อน่ะ
ขี่ม้าแดงพก
ขี่ม้าแดงนะง่วงนี้ระวังให้ดีนะ
ขี่ม้าแดงพกจุดสามแปด
รับรองว่าใครตามไม่ทันก็แล้วกัน
อืม
ทำไมน้อยยังตามไม่ทันเด้อ ขี่รถแข่งกับพ่อโอ๊ยตายแล้วว่าไปแบบว่าท่าน
อืม
ไกลหลาย บ่ท่านอีพอแบบอีพอเร็วหลายตอนยังว่ามาแดงเนาะ ขี่ว่าไม่ขี่มาแดงธรรมดาไปพกปืนพอเนาะอืม เพิกลูกเท้าไปไปพอไปคู่เขาพอ อย่าขี่คุยไรพอพอว่าท่าน ว่าไรคุยมันของแท้ ไม่แน่จริง ไม่มาคุณนี่พอว่าธรรมดาละอืม ไม่พนันขันต่อกันอยู่กล่องสลากคุณนี่พอ อืมหูจักว่าว่าพอพนันอย่างไร มีใครตอบถูกบ้างอีนางกองก่อนพนันอะไร พนันอะไร ตอบไม่ได้
ตอนนั้นคำหมากปู
พนันขันหมากเอ้า
เออจังสันแล้ว พนันคำหมากไป
ข้ามมากระตรงกับมาแดงเข้าตัวนี้ปู
พนันคำหมากคนละเจ็ดสิบเจ็ดสิบใครจะทำได้
อืม อืม มันอยู่ในม้าแดงตัวนี้ปูข้ามหมากเนี่ย
ร่างก็พอจังจะขี้ไปเร่งว่าอย่างนี้
อืม คุณจะคิดออกได้นี่ปู
เร่งว่าอย่างนี้
คุณจะคิดออก
มากไง มีการพนันขันต่อทุกสิ่งทุกอย่างมีการพนันขันต่อแล้วลูกเรา
อืม คำหมากมันอยู่ในนี้เองเหรอ
ว่าต้องคิดหนักว่าต้องคิดมาก ให้นอนรับฝันดีทุกผู้ทุกคน
สาธุปู่
ตื่นขึ้นมาหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาแล้วลูกแล้ว
สาธุ
หายรวยพุ่ง
สาธ
สาธุ
จริงๆ
ุ สาธุ
ให้ก็ดีไม่แห้งให้ครอบครัวจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกแล้วว่าต้องคิดหนังนะว่าต้องคิดน้ำพอกับลูก
<laughs>
ถ้าการเบิ่งด้วยความสงบเด้อลูกเด้อ
มันไผมันมัน
เอออย่ากระโตกอย่าโวยวายอย่าหัวใจวายก่อนให้น้ำมันสิออก
คิดแล้วอยากให้ปู่ไปเคาะหัวนะ
โดยเฉพาะแม่สมพรบ่ปู
เออเบิ่งดีๆตั้งใจเบิ่งข้ามข้างเบิ่งคันบ่เข้าใจนางสมพรคือสิเฮ็ดคือเนาะข้างเรื่องนี้แม่นแม่นแล้วพักโกสิบที่นั่น
เบิ่งดี
อืม
นะ ผ่านมาได้อีนางสมพร
ๆโอ้
อ่า
จังซั่นบ่ปู
อีนางสมพรแล้วว่าท่านเก็บชุดกันวันของกูวันพุธว่ะคุณอ่ะโอ้
โอ้ก็ว่าขึ้นแต่
ยนางสมพรโวยวายแต่ว่าท่านออกโวยวายเรียบร้อยแล้วกำลังสิเริ่มโวยวายนี่ออกมาบาทหนึ่งว่าแค่หนึ่งดึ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 ง
เออ
ก็หาค่าใจอีนางสมพรดึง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 
ตีปีกเลยบ่ปู
ไอ้ว่างเบิ่งกันแล้วไงก็
โอ้
ไงก็บาท
ไงกู
อืมอีพ่อไปไหนอีพ่อไปไหนอีพ่อไปไหนอีพ่อไปดีเลขออกแล้วไปดีหาพ่อมาเห็นออกออกมาด่วนพ่อออกมาด่วนว่าใช่มาให้คำตอบด่วนไม่ให้ไม่ให้พ่อเก็บตัวเงียบนะลูกหลานไปตามหามวนกุ๊บมวนกุ๊บเองนั่งก็ก็หามห้องแห้งเด็ดขาดได้ระวังผู้ละคนเงาเงาได้ระวังให้ดีนะทุกได้รุ่นระวังให้ดีงวดนี่โอ้ยเมียหนาอีพ่อถ้าอ่อนนะถ้าอ่อนนะผ่านมาด้วยถ้าว่าพ่อถือว่าทาคนมือเอ้ยถือออกมืออื่นโอ้ยังมันถือคักนะมาหาแห้งจับกล่องไว้ให้พ่อไปเลย
ครับ
พ่อถือเบิ่งคนหอบ
อื
พ่อถือเบิ่งคนชักพ่อถือเบิ่งคนกองก้นเสียใจหลายนะมีหลายรูปแบบ
ม
เหลือใจบ่ปู
รับรองว่าดูพรุ่งนี้เออมีหลายรูปแบบ
อืม
คำว่าดีใจดีใจว่าคือกันให้ลูก
ครับ
ผู้ละคนกับหายผู้ละคนกับหัวผู้ละคนกับกองก้นผู้ละคนกับนอนชักผู้ละคนไปกินก็ขี้ตรงกันนะ
<laughs>
ดีใจหลายเพื่อนมาไม่ถวายแบบตีปีกกัน
แม่นแล้วพ่อ <chuckles>
วันนี้ถวายที่ได้ตีปีกตีคือเก่าตีปีกคือเก่า
โอ้ยสาธุสาธุ
จังมันสิคักสิแน่เนาะ
ตีแห้งก็เก่าบ่พ่อ
เออพิจารณาด่วนพิจารณาด่วนนะลูกเราเอาหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่อ้าวลูกแบบว่าอ้าวหายพ่อจังไรว่าท่านใดอันนั้นดู
ปู เอฟซีปู
เอฟที่เขาว่าบุญมาทำไมพ่อไม่รับทำไมพ่อเล่นตัวอย่างนี้อาจารย์ว่าพ่อไม่ได้เล่นตัวพ่อลืมเขา เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเออหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าหายรวยรวยปังปังทุกผู้ทุกคนรวมถวายน้ำพอแล้วลูกเต้า
สา สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
นั่นเรามันขังอะไรอย่างไรอันไหนอีกเมื่อไปวะ
เอฟซียิ้มแล้วรวยกับแตงโมครับ
ยิ้มแล้วรวยปู
เออเอามาลูกมา ยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวยอันนี้พ่อได้รับแล้วแล้วลูกเด้อ
สาธุ
หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาหายเฮงเฮงปังปังทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อเอา
สาธุ สาธุ
เรื่องหลิงไม่แห้งเรื่องหลิงไม่แห้ง
มันสไว้หน่อยรอลงปู
ถวายมาลอยลง
อืม นักแล้วปู
อ้าว
<laughs>
แขนเกี่ยวหักโอ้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 
ใส่ถึกบ่พอ
มันหนัก ของแท้แน่นอนที่เก่าแน่แท้แน่นอน
<laughs> สาธุ
ที่เก้าบาทของแท้เห็นว่าไม่เหรียญ
เอาอีกแล้ว
ขั้นใบเช่า
เจ็บเจ็บเอาอีกแล้ว
ขั้นเช่าบาทนี่ว่าแมงได้ขั้นเช่าบาท
เก้าบาท มาใส่สิบสี่
อืมเช่าบาทว่าแมงไหมเช่าบาทมันบ่ดังเลยเห็นว่าเช่าบาทมันคือดังยังไง
เก้าอีกเนาะปู
ครับ
บ่ดังเลยเช่า
อืม
แต่ว่าหาเหรียญที่เก้าบาทดังอืม พอ โทษว่าพอ หมานว่าพอ เป็นยังถือว่าหมานขั้นคือตัวมันถือกันว่า ได้โลกถวายแล้วจะไปชื่อตัวอื่นเด้อ ให้ชื่อตัวมันออกแล้วถวายเด้อ
สาธุ สาธุ
เอาไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานได้ลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคน ได้ก็หลักทิพย์เก่า
สิบเก้า
ค่ะ เขาอีร่างว่าแกมาจากไหน
<chuckles>
สงสัยพอว่า แม่อีหลีว่าพอ รวนได้เหรอลูก ไม่ต้องรวนเลยไม่ต้องรวนเลยฟังพ่อพูด
อืม
สงบจิตสงบใจหนอ
อืม
ตั้งใจฟังดีๆตั้งใจฟัง
อืม รับกันเนาะปู
พรุ่งนี้ก็รวยแล้ว
โอ้
จะไปคิดอะไรให้มันมากมาย
พรุ่งนี้ก็รวย
จะไปคิดอะไรให้มันเรื่อยเปื่อย <laughs> คักไหนข้ามาเรื่อยเปื่อยอีหลีคือพอว่าฉัน คิดให้มันเรื่อยเปื่อยทำไม ว่าฉันว่า อืม ตั้งใจสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังย่ำกลางคืนก็จะพักกันโทษอะไร
อืม
โทษไปหาเท่งนี่นะนะเขานอนเจ้ามือนั่นนะ มืออื่นเข้าเขาได้หรอก จังไหนรู้ท่านเนาะอีพอว่าท่านตอนนั้นสงบนี่แหละจังเข้าหาเพิ่นว่าท่าน
อืม
ทักไง แนะนำดีเนาะอีพอก็ได้ว่าท่าน ย่ำมือเช้าก็ได้ดอกมันบ่เต็มก้อนดอก อืม ย่านมันเต็มพอเอ้ยแผงหลายกว่ามือแผงหลายกว่ามืออืม เหลือแต่แผงเปล่าว่าท่าน โตมันถือเขากับข่าวไปเมื่อแรก เหลือตั้งแต่ชิปทีนี่แหละคนว่าเอาชิปเก่ากับนางทานอีพอเอ้ย ข้าปุ๋ยชิปเก่าข้าเผาชิปทีพี่น้องเออ น่ะ เห็นว่ายังจำได้ถือ
ครับผม
จำจำไว้อีพอ ข้าปุ๋ยกับชิปเก่าข้าเขากับชิปที พญานาคเกเสียน รวมกันเป็นเจ็ดว่าเกตได้ชิปเก่า
อืม
พี่น้องเออว้าคักแน่เนาะงามรุ่ง
<laughs>
มาแล้ววันแค่พ่อว่า แต่พญานาคก็ยังสงสัยพ่อแห้ง พญานาคเกตเขียนสององค์เกตว่าเกตได้เท่าไหร่มหาเฮงตอบว่าได้สิบสี่แต่ปู่ตาบอกว่าไม่ใช่ปู่ตาบอกให้คำตอบสุดท้ายก็คือสิบเก้า
ครับผม
จำได้ไหม มาเนี่ยพิจารณาดู ไม่แค่นี้ ไม่แค่นี้ นะ
ครับแถวใส่แล้วปูเนาะ
เอา ว่าจำกัดแข็งยิ่งใช้หลง พอยิงใช้น้ำหรอกข้าว ว่าละตั้งใจเอาเงินนะหว่า
ครับผม
เอาได้รู้ดักลูกได้รู้ดักนะ
สา
สาธ
ให้ไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานนะลูกแล้วให้เงินไหลน่องให้ท่องไหลุมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกคือทุกคนรำรำเรื่อยๆถูกหวยทุกคนเอา
ุสา สาธ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
เนาะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะอย่าลืมครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่สามแปดครับ อ่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ